ณ เนินเกี่ยงกันจุดคัดตัว PC หนึ่ง มิตติ้งแพร่เอนดูโร บรรดานักแข่งนอกจากจะมี skill ที่ดีในการขับขี่ พวกเขาจำเป็นต้องมีหำอันแข็งแกร่ง เพื่อช่วยขับเคลื่อนรถในการดันเนินให้พ้นอุปสรรค ทักษะและประสบการณ์ที่สะสมมาจะช่วยให้คุณถึงเป้าหมาย แต่หำอันแข็งแกร่งจะช่วยให้คุณเป็นแชมป์ อดีตนักแข่งหลายสมัยท่านหนึ่งไม่ได้กล่าวไว้ นักแข่งเอนดูโรจบการรายงาน